ภารกิจตามหาพ่อให้พี่วันเพ็ญเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เบาะแสในใบเกิดของเธอพาเรามาเริ่มต้นที่ หมู่ห้า ตำบลอู่ทอง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ทีมงานมุ่งหน้าไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อสอบถามหาลูกบ้านชื่อชูชาติ พ่อของพี่วันเพ็ญแหละครับ
พี่จ๋า บ้านผู้ใหญ่ไปทางไหนเหรอจ๊ะหมู่ห้า
ผู้ใหญ่ปัจจุบันหรือว่าผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ปัจจุบันก็ได้ครับผม
อันนี้คือบ้านผู้ใหญ่เก่า
เหมือนเราแวะถามถูกที่นะครับ ไม่เจอผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบัน แต่ก็ได้คุยกับอดีตผู้ใหญ่บ้านพอดี เมื่อสอบถามถึงคนชื่อชูชาติ อดีตผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยเราอย่างเต็มที่ในการค้นหาลูกบ้านคนนี้แหละครับ
คือเอ่อผู้ใหญ่จะดูว่าบ้านเนี้ย เขาเป็นอสมเนาะเขาจะ เขาจะรู้รู้รู้มากกว่าผู้ใหญ่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวจะเป็นพี่อสมพาเต้ยไปใช่ไหมได้ครับผม
อ่าในบ้านเขา ใช่ใช่ค่ะ อืมหรอ
ได้ครับ
หนูกินน้ำก่อนได้นะลูก
ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากเลยครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านที่แท้ทรูน่ารักมาก
ผู้ใหญ่กาญจนา
ใจดี ใจถึงพึ่งได้ คำว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แต่มันคือ ดี เอ็น เอ จริงๆ แม้ไม่คุ้นชื่อบุคคลที่เรากำลังตามหา แต่อดีตผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยประสานให้พี่ๆอสมมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ รอไม่นานพี่ๆอสมที่อดีตผู้ใหญ่บ้านประสานให้ก็แว้นมาถึงเราครับ
สวัสดีครับ
กี้ชื่ออะไรนะลูก จำ ได้เลยเท
เอ่อชูชาติ
จำได้อยู่ใช่ไหมโอเค
ชูชาติชูชาติพุทธชัย
ชูชาติ
คุ้นไหมแม่
รู้จักไหมพี่
คุ้นไหม
คุณปะ
ชูชาติอยู่อยู่เนี่ย
พุทธชัย โอ้ลูก
ไหม บ้าน เออ
ชื่อเล่นชื่อชาติอะไรเงี้ยผู้ชายมีไหมครับ
หรือนี่จะเป็นงานหิน เพราะขนาดอสมก็ยังไม่คุ้นชื่อของบุคคลที่เราตามหาเลย เมื่อไม่มีใครรู้จักเราจึงต้องลองไปสอบถามจากเจ้าบ้านให้ชัวร์กันนะครับ
ตอนนี้ทีมงานอีเต้ยอีจันกำลังมุ่งหน้าไปด้วยสีหน้าปริศนาว่าบ้านเป้าหมายปลายทางอ้าวถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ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 
ผู้หญิงแม่มึงกระดุดสะดุดพี่ขอโทษค่ะ ผู้หญิงแม่มึงกระดุดสะดุด
พี่ขอโทษค่ะ <laughs> อีเต้ยอีจันนะครับ เต้ยอีจันถ่ายรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับพี่ มีลูกจะตามหาคุณพ่อครับผม
ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อชูชาติพุทธชัย
อ่า อยู่มาจะยี่สิบปีแล้วก็ไม่มีแล้วพี่
เหรอ
ใช่อยู่ตั้งแต่สี่แปดเนาะ
พี่เป็น
ใช่
แจ้งทะเบียนตั้งแต่สี่แปด
เพราะว่านู่นลงมาอยู่ทีหลังพี่
ใช่สี่แปดแล้วตอนเนี้ยหกแปดแล้ว ไม่มีค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ยินน่ะ
แล้วชื่อตาชาติตาชาติชื่อเล่นอะไรเงี้ยมีมั้งไหมครับ
แต่ชาติต้องถามเขาอยู่ก่อนเนาะ
เป็นผู้ชายชื่อชาติอายุหกสิบกว่า
ไม่มีหรอก หกสิบกว่า
พี่เป็นเจ้าบ้านเองเลยใช่ไหม
พ่อเป็นเป็นลูกสาวค่ะพ่อเป็นเจ้าบ้านใช่
เป็นลูกสาวพ่อเป็น
ในทะเบียนบ้านไม่มีคนชื่อ
พี่
แต่ว่าคุ้น ๆ ชื่อนะ
ใช่ไหม พี่เป็นคนสร้างบ้านตรงนี้ขึ้นมาเองเลยไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เหรอ
ใช่
อ้าวตายละ
เพราะว่าที่ตรงเนี้ยมันว่างเปล่าหมดเลยเนี่ย เขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กันทั้งหมด
แล้วไปขอบ้านเลขที่เองเลย
ใช่พ่อเป็น
ใช่
อ้าวตายละ
คนไปขอเอง
เอ๊ะไม่คุ้นเลยใช่ไหมครับชื่อ
ไม่คุ้นแต่ว่า
ละมันจะมีมันจะมีกระจันอีกที่หนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าเขาเพราะว่าพัสดุอ่ะชอบส่งผิดของกระจันของตำบลกระจันมาส่งอู่ทองเหมือนกันมี คุ้นๆเหมือน
ฮะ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 
ฮะฮะ
ชูชาติที่กระจัน
เออแต่ว่าคุ้น
เหมือนมาส่งพัสดุผิดอยู่เหมือนเคยเหมือนเคย
เดี๋ยวนะ
เราก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่พี่กระจันหรือเปล่า
เออ เมื่อก่อนมันคืออู่ทองเหมือนกันเหรอกระจันนะพี่หรือเปล่าอดีตตำบลน่ะ
มัน มันใกล้เคียงกัน
อืม
มันติดกัน
ใช่ใช่บางทีเขาอาจจะใส่ผิด
เหรอ
ใช่
ก็ได้พี่
มันติดกันเลย
มีพัสดุชื่อชูชาติมาเคยมาส่งที่นี่เห
เพราะว่ามัน
อะไรชาติชาติเนี่ยไม่ชูชาติก็สุชาติเคยมีมาเป็นเป็นใบแจ้งอะไรสักอย่างนี่แหละ
รอ เหรอ
นี่หรือเราจะลองไปกระจันดูไหมถ้าถ้าสมมุติเบาะแส
อืม
ถ้าถ้า
จากทางพี่ตาล
ต้องลอง
ถ้าไม่งั้นไปอำเภอไม่ดีกว่าเหรอ?
อืม
คือเราอะเป็นคนนอก
อ่า
และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกสาว เอ้ย กับกับบุคคลที่ตามหาโดยตรงอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ได้อ๋อพอมันไปเช็คอำเภออาจจะไม่ได้ไม่ได้อืม
ใช่ หมู่ที่ห้า ตำบลกระจันคือเป้าหมายต่อไป พัสดุปริศนาที่ถูกส่งผิดมายังบ้านหลังนี้ จะเป็นของพ่อชูชาติจริงหรือเปล่า ต้องลุ้นนะครับเดินทางไม่นานเราก็มาถึงบ้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ตำบลกระจันครับ สวัสดีครับ พ่อผู้ใหญ่อยู่ไหมครับผม ไม่อยู่เหรอ พอดีจะมาตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะ มา มาตามหาบ้านเลขที่ หมู่ที่ห้านะครับผม มีลูกสาวเขาจะตามหาพ่อ แต่ว่า เขาบอกว่าพ่ออยู่หมู่ห้าตำบลอู่ทอง แต่ไปตำบลอู่ทอง แล้วตะกี้เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่มี อาจจะเป็นตำบลกระจันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชูชาติพุทธชัย
ไม่มีนามสกุล
เหรอครับผม
ผู้ชายเลยครับ
ชื่อใช่
ผู้ชาย
หนึ่งสี่
ผู้ชายชื่อชาติอะครับผม อายุประมาณห้าสิบปลายๆหกสิบอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าเหมือนจะเคยมีจดหมายส่งผิดส่งสลับกันระหว่างตำบลอู่ทองตำบลกระจันอยู่อย่างเงี้ยครับ ไม่เจอผู้ใหญ่บ้านอีกแล้ว แต่โชคดีที่มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยินดีที่จะให้ข้อมูล หลังจากที่เล่าที่มาที่ไปของการมาเยือนให้แกฟังนะครับ คุยกันไม่นานเราก็ได้คำตอบ
หมู่ห้าจ้ะ
หมู่ห้าก็หมู่เรา
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับ
โอ้ถ้าถ้าไม่มีครับเพราะว่าหนึ่ง
ไม่มีบ้านเลขที่นี้เหรอ
มีบ้านเลขที่แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนู้นทางนู้น
อยู่ตรงโน้นใช่ไหมขออนุญาตไปถามเขาได้ไหม
เพราะว่า เขาก็ไม่รู้จักหรอกเพราะตอนนี้เขาอยู่คนเดียว บ้านหลังเนี้ยอยู่แค่คนเดียวชื่อคณิธาเอมแยม
อ๋อ พี่รู้จักเขาใช่ไหม
ผู้หญิง รู้ครับญาติกัน
อืม
งั้นแสดงพุทธชัยไม่คุ้นเลยใช่ไหมพี่นามสกุลไม่มีเลย
ไม่ใช่ฮะไม่มีครับถ้าถ้ามีผมรู้ไหม
เรื่องพุทธชัยน้องน้องยันเปล่า
ไหน
โอ้เดนมันก็เอ็มแยมนี่
ไม่ใช่คนละคนคนละนั้น
ตาชาติ ตาชาติหกสิบนี่มีไหม
แถวนี้
ไม่มีเลยเหรอ ขอไปถามให้มันแล้วใจหน่อยได้ไหมพี่
ครับ แต่บ้านเลขที่เขาไม่มีเลย พอรับประกันได้เลยเพราะว่าเป็นญาติผมผมเป็นผู้ช่วยอยู่ที่นี่
อ๋อ พี่เป็นผู้ช่วย
อ๋อ
ใช่
ไม่มีคนชื่อชูชาติแน่นอนใน
ไม่มีไม่มี
พี่งั้นถามเป็นความรู้แต่ก่อนตำบลกระจันเนี่ย
เป็นตะบูทอง
อ๋อ
อ๋ออ่ะโอเค
เป็นตำบลอู่ทองใช่ไหมครับ หรือว่าหมู่ที่ห้า หมู่ที่ห้าตำบลอู่ทอง มันมีแตกแยกไปที่ไหนอีกหรือเปล่าเนาะ ต้องกลับไปถามตรงโน้นนะไหม
ไม่แล้วทีนี้ว่าไอ้หมู่ห้าตำบลอูทองอะ เขาแยกแบ่งแยกเป็นหมู่อื่นอีกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเออตะกี้เราลืมถามข้อนี้
อ๋อหมู่ห้าอ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนอ่ะ อ่าตำบลกระจันคือคือขึ้นกับตำบลอู่ทอง
บนอู่ทอง
ใช่
อ๋อ แต่หมู่เนี่ยไม่แน่ใจว่าหมู่ห้าของอู่ทองจะย่อยไปเป็นหมู่ไหนอีก
ใช่
เออ เออต้องกลับไปตรงโน้นอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเค ได้ขอบคุณครับ
เพราะว่า เวลาเขาเขาแยก แยกหมู่อ่ะ
ครับ
เขาก็จะย้ายสมมติว่า หมู่เนี้ยมีสิบเอ็ดหมู่แต่คนที่เขาจะแบ่งแบ่งเขตจากหมู่ห้าไปเป็นหมู่ที่สิบสอง
ครับ
อ๋อ
เข้าใจได้เข้าใจได้
ก็คือคนหมู่ห้าก็จะต้องไปอยู่หมู่
ได้ได้
อ่าฮะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณผู้ช่วยนะคร
ขอับคุณพี่ๆนะครับ
บขอบคุณครับ
ข้อมูลจากใบเกิดแม้จะมีเบาะแสละเอียดถึงเลข สิบสาม หลัก แต่ก็ทำให้เราเจอทางตันจนได้ ทางเลือกสุดท้ายเราจึงต้องไปขอให้เจ้าหน้าที่อำเภอช่วยเช็คทะเบียนราษฎร์ของพ่อชูชาติให้นะครับ ในฐานะของผู้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย กับเจตนาเพียงแค่สานฝันให้ใครคนหนึ่ง คำตอบที่แอบหวังจะเป็นไปได้หรือไม่ต้องรอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้